คลิปนี้ค่ะมาฟังสัมภาษณ์ของพี่อาดัมนะคะ ที่พูดถึงน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ จากการสัมภาษณ์ล่าสุดพี่อดัมพิธีกรก็ถามว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับศิลปินเคป๊อปเป็นยังไงบ้างนะคะ มีความแตกต่างจากศิลปินคนอื่นไหมพี่อดัมก็บอกว่าไม่ครับ คือเธอเป็นคนที่อ่อนโยนสนุกมีอะไรมากมายรอบๆตัวเธอ มีความนิยมแบบบ้าคลั่งทุกคนรู้จักลิซ่าและมีแฟนๆมากมายที่หลงใหลในตัวเธอมากที่สุดในโลก ผมหวังว่าจะมีแฟนๆรักเราได้แบบนั้นโอ้ยเรียกได้ว่าน่ารักมากมายค่ะแล้วว่าพี่อาร์จำก็คือน่าจะได้เห็นแฟนคลับน้องลิซ่ามากมายนะคะ ที่ไป support น้องลิซ่านะนะน่ารักจริงๆ ใครที่อยากจะชมคลิปเต็มนะคะแอดมีลิงก์อยู่เดี๋ยวจะปักไว้ให้ด้านล่างนะคะ ต่อมาพูดถึง When I'm With You ของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดน่ารักมากเลยเพื่อนสอนของเราได้มาทุบสะโพกเลิศปังสุดๆไปเลย แล้วก็นอกจากนี้ก็มีคุณบิวกินนะคะ ได้ทุบโพก When I'm With You ของลิซ่าน่ารักสุดๆแหมมีแต่คำว่าน่ารักนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ระหว่างที่รอน้องลิซ่าซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณน้องมากนะครับ ขอบคุณ โอเค